สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องบ่าวแทนแคนพิณนะครับ มาเลาะตลาดนะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ ตลาดกันทรารมย์ตอนเช้าๆนะครับแวะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยได้นะครับ กินข้าวเช้าบ่ครับอ้าย ครับผม มีมะนาวมีส้มหมูนะครับ หลากหลายอย่างนะครับ อันนี้อาหารทะเลนะครับ ทุเรียนมาแล้วนะครับ เปิดตัววันนี้นะครับ150นะครับ โลละ150ทุเรียนนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ จากภูเขาไฟนะครับ ศรีสะเกษกันทรลักษ์นะครับ ทุเรียนมาแล้วนะครับ กันทรารมนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ
แก้สำโล
เอาสวัสดีครับคุณแม่
ฮะ
สวัสดีครับคุณแม่
เออมาอีกแล้ว
ครับมาอีกแล้วนะครับ คุณยายขายหมดแล้วนะครับ แต่เช้าเลย
เออ
วันนี้
แม่ยัง
ไอ้นี่ย่างปลาบ่โอ้รอคุณยายมาดูปลาชมปลาคุณยายนะครับ
นั่น
คุณยายแสนสวยตลาดกันทรารมนะครับ
จ้าฮะ
โอ้โหปลาคอใหญ่เลย
เป็น กินเมียง
เดี๋ยวกับเบิร์ดเดี๋ยวคุณยายเขามาแต่กรุงเทพกันเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม สู้ต่อไปคุณยาย
ขายแน่โพดขายแน่นี่มาซื้อป้าน้ำยายแน่นี่
อันนี้
อันละ30 บาทสองอันเอา50 บาทนี่
ปลามูลนะปลามูล
ปลาแม่น้ำมูลนี่ขายให้ยายแน่
แม่น้ำมูลมี
ปลาหยังก็
แม่เป้ง
ปลามูลปลามัง
ฮะ
บ่แม่นปลาเก่ง
ปลา
ซอยปลากุม
ปลากุ้มปลากุ้มปลาอีกุ้มครับ
ปลากุมจ้า มามามาปลามูล
อันนี้ปลาคอใหญ่ แมงดามีนะครับ